อ่า ส่งมอบเรียบร้อยแล้วครับผมนี่พี่จุ๋มเรามารับเรียบร้อยเดี๋ยวดู พี่จุ๋มบอกว่าเคยใช้แล้วที่ธรรมะกาญจนาอร่อยมากครับผม มากลับมาอีกครั้งแล้วมาเจอพี่จุ๋ม <laughs> วันนี้พี่จุ๋มมายืนโบกคนเลยครับผม ซ้ายขวาซ้ายขวาฝั่งนู้นฝั่งนี้ อากาศที่นี่ก็น่าจะหนาวมากเลยครับตอนกลางคืนเนื่องจากว่า เขาใหญ่อยู่ตรงนู้นเองครับบริเวณนี้อยู่ตีนเขาใหญ่ เดี๋ยวเราก็ จะเดินไปที่จุดรายงานตัวแต่ตอนนี้ก็ แวะที่ออฟฟิศก่อนเพื่อพูดคุยกับ พี่จุ๋มนะครับผมเรือนพักชายซี่ โรงครัวอยู่นู่นครับป้ายลงทะเบียนอาคารอเนกประสงค์เราเดินข้ามสะพานนี้ไปผ่านครัว นี่ไงสำนักงาน นี่คือปุ้ยเก่งที่เราเอามาบริจาคให้ ผลิตภัณฑ์ปรุงรสปุ้ยเก่งสำเร็จรูปครับ เดี๋ยวต้องลองเรียนรู้ดูว่าจะอร่อยหรือเปล่า ก็มีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมที่ศูนย์ธรรมกมลาจังหวัดปราจีนบุรี ในหลักสูตรวิปัสสนาสิบวันครับผม หนาวแน่เลยครับคืนนี้ <laughs> กำลังบูรณะกันอยู่เลยครับผมโอ้โห เราต้องไปรายงานตัวข้างหน้าก่อนครับ เพื่อจะได้รู้ห้องนอนคนเริ่มทยอยมากันแล้วครับเพราะวันนี้ก็สามโมงจะสี่โมงแล้วเจ้ากระรอกสีขาว ที่มันชอบมาไต่ต้นไม้ให้เราเห็นไม่รู้ไปไหนวันนี้ยังไม่เห็นเลยไม่รู้ว่าจะได้เห็นเจ้ากระรอกสีขาวตัวน้อยหรือเปล่า ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง นึกถึงบรรยากาศ ห้องแคบๆอยู่คนเดียว อยู่กับตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ที่สำคัญคืนนี้หนาวแน่ <laughs>